สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ น้องพี่น้องเนาะมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง มีข้าวข้าวหยังในแวดวงของหมอลำ ที่สิมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง ได้รับชมกัน ช่วงนี้เป็นช่วงปิดฤดูกาลของวงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเออก็มีบรรดาศิลปินหมอลำได้ขึ้นได้ลง อ่าวงนั้นวงนี้ให้เป็นข่าวได้ยินได้ติดตามกันอยู่ตลอด อ่าทั้งดราม่าทั้งบ่ดราม่าแต่ว่ามื้อนี้แอดมินสิมาขอนำเสนอ อ่าว่าเรื่องเล่า ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงของบอสโจยมมานินเนาะพี่น้องเนาะ เออว่าผู้ใดได้ขึ้นได้ลงไปแน่ อืมหรือว่าศิลปินในวงของเพิ่น มีผู้ใด ได้ต่อสัญญากันจักปี อ่าพี่น้องได้มีการเปิดเผยจากบอสโจยมนิน เนาะพี่น้องว่ามีศิลปินว่าศิลปินสายเลือดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งกำลังสิเบิดสัญญาลงก็ได้ต่อสัญญาเพิ่มเติม ว่าเป็นวงเข้าวงหลักวงสร้างให้มีชื่อเสียง ก็บ่ลง จากกันไปไส ก็อยู่กับบอสโจยมนินคือเก่า นั่นก็คือพระเอกวัดศิวดลเนาะพี่น้องเนาะ อืมต่อสัญญาเป็นสามปีเด้อพี่น้องเด้อ เออจากของเก่าที่เคยอยู่นำกันมานี่ก็เป็นระยะเวลารวมที่เจ็ดปีแล้วมาต่ออีกสามปีก็เป็นสิบปีแล้วบัดที่นี่ เออแล้วก็อานิสาเสียงใส นี่ก็ต่อไปอีกห้าปี และหลังจากนี้ก็ได้ต่อเพิ่มเติมซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ต่อไปแล้วสำหรับพระเอกเข็มกมลชัย ซึ่งได้ต่อเป็นระยะเวลาแปดปีพี่น้อง เออว่าเส้นกันยาวๆไปเลย แล้วก็มีปันปันจริยานี่ก็ต่อสี่ปี เอ่อแล้วก็มีต้นวิมลชัย ก็ได้ต่อสัญญาเพิ่มเติมอีกห้าปี เออว่าจังสั่นซะพี่น้อง สำหรับคิวงานที่สิเปิดฤดูกาลบอสโจได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ปฐมนิเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอ่อว่าหลังจากนี้หังว่า ปังคักปังแน่พี่น้องสมกับมืออาชีพอีหลี บรรดาแดนเซอร์กับบ่แม่นว่ามาเต้นเอากล้าม หังว่าเป็นมืออาชีพกันทุกภาคส่วน ทุกตำแหน่ง บุคลากรในวงเพิ่นล้วนแล้วแต่เป็นมืออาชีพมีความรับผิดชอบ อืม ซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าคิวงานต่อจากนี้ซึ่งรับแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่างาน หังว่าแทบสิบ่มีวันว่างเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งสิเริ่มเปิดฤดูกาลนี่ก็คือวันที่ยี่สิบสี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดฤดูกาลที่สิฮอดนี่ยาวไปเลยพี่น้อง พูดละฮอดมกราพูนแทบสิบ่มีมือว่างเลย หากว่าเป็นหมอลำคิวท่องอีกวงหนึ่งเลยก็ว่าได้ที่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ศิลปินเก่าได้ต่อสัญญาแล้วก็ซึ่งทางวงของบอสโจเองก็ได้รับศิลปินใหม่เข้ามาเสริมทัพ บ่ว่าสิเป็นฮอตดี้ทวีศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะอ่าพระเอก ว่าพระเอกไม่ไฟแรง กำลังไปที่จับตาซึ่งได้ลงจากระเบียบวาทศิลป์ของพ่อเอะ เพื่อสิมาหาประสบการณ์ กับวงอื่นๆแล้วก็มีน้องไดมอนด์ฤทธิไกรซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่า สิไปขึ้นไสนอสำหรับ ต้นกล้าของหมอลำ ซึ่งก็คือลูกของอ้ายไหมไทยหัวใจศิลป์เฮานี่ละสำหรับน้องไดมอนด์ฤทธิไกร ซึ่งกำลังศึกษาอยู่พร้อม ซึ่งได้ลงจากเพชรลำเพลิน ซึ่งตอนแรกมีกระแสว่าสิไปขึ้นวงเก่าแก่ของพอบอ นั่นก็คือเสียงอีสาน นั่นเป็นแค่กระแสที่แฟนคลับ ต่างเชียร์กันซื่อๆสุดท้ายแล้วน้องไดมอนด์ก็ได้ตัดสินใจ มาขึ้นกับ บอสโจยมนินทร์ หรือว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง หมอลำดังอีกคณะหนึ่ง ซึ่งบอสโจได้ออกมาเปิดเผยว่ายัง พร้อมที่สิรับเปิดรับศิลปิน อีกจักคนสองคนพ่อได้มาเสริมทัพ มาสั่งความบันเทิงให้กับพี่กับน้อง ยังเปิดรับอยู่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ใดที่เป็นศิลปินหมอลำก็ให้ติดต่อไปทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าบอสโจยมนินทร์เลย เออก็หังว่าสำหรับบอสโจยมนินทร์นี่แอดมินก็ขอยกย่องว่าเป็น หังว่าเป็นผู้นำ อืมที่มากด้วยประสบการณ์ ความคิดความอ่านเพิ่นหังว่าสุดยอดอีหลี อ่าก็สิเห็นหลายๆวงที่ว่าประสบปัญหาศิลปินหมอลำ ลงจากคณะกลางคัน อืม เพราะว่าทางวงเพิ่นบ่ได้มีการเซ็นสัญญากันแต่ว่าทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง หากว่าเปรียบเสมือนวงฟุตบอลเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินที่เข้ามาประจำการมาอยู่กับเพิ่น ต้องมีการเซ็นสัญญา เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสือสัญญา ว่าผู้ใดสิอยู่จักปีจักปี เพื่อที่สิว่าสิบ่เกิดเหตุการณ์ศิลปินลงจากวงแบบปัจจุบันทันด่วน หากว่าบ่ได้ให้กระทบกับทางวง เพราะว่าการซ้อมบทซ้อมกลอนของหมอลำนี่บ่แม่นว่าเรื่องง่ายพี่น้อง อืมผู้ใดได้รับบทใด ก็ต้องไปพยายามศึกษาตีบทให้แตก เวลาขึ้นไปร้องไปล่ำมันจังสิบ่ได้สะดุด เนาะพี่น้องเนาะเออล่ะสมมุติว่าถ้าศิลปินเพิ่นลงกลางคันละถิ่มตำแหน่งนั้นว่างไว้เพิ่นก็ต้องไปหาศิลปินขึ้นมา รับก่อนล่ำเพื่อสิได้ซ้อมบทนั้นแทนผู้นั้นว่าซั่นซะอ่าคันแม่นฟุตบอลก็คือปีกซ้ายขาดก็ต้องหาปีกซ้ายมาเสริม เนาะพี่น้อง นี่คือหลักการทำงานของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าตรงนี้ก็ต้องยอมรับเพิ่นมันก็มีข้อดี ถ้าผู้ใด ครบตามสัญญาแล้ว จังสี่ผู้ใดอยากลงก็คือลงได้ อ่าก็สิบ่กินแหนงแข้งใจกัน บ่ว่าผู้นั้นถิ่มไปผู้นี้ถิ่มไป มันก็มีสัญญาแต่ละคนสิต่อจักปีจักปีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสำหรับพระเอกวัดศิวดลนี่ก็หากว่าเพิ่นก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามกันเป็นจำนวนมาก ก็ตั้งได้เข้ามายกย่องว่าเออพระเอกวัดศิวดลนี่ ก็คือซึ่งอยู่มาแล้วเจ็ดปีนี่ ก็คือถือว่า มองบอสโจยมนินทร์นี่ว่าถือว่าเป็นอ้าย อ่าทางบอสโจกับมองว่าเป็นน้องอ่าน้องฮักน้องแพง อ่าเป็นวงที่สร้างให้พระเอกวัดศิวดลนี่มีชื่อเสียงขึ้นมาเพิ่นก็บ่ลงไปไส ยังคงร่วมงานกับบอสโจคือเก่า อ่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ได้มาอวยกัน ว่า ว่าฤดูกาลหน้านี่เฮาสิได้พบพ้อเทิงพระเอกเก่าเทิงพระเอกใหม่ อ่าทางศิลปินเพิ่นก็ มีการพัฒนาไปหลายทางบอสโจก็ได้ซื้อจอ แอล อี ดี ใหม่ มาประจำการ บ่ว่าสิเป็นเครื่องเสียงนี่ก็มีการปรับปรุงขึ้นมาอีก สำหรับพี่น้องที่ไปเบิ่งด้านหน้าเวทีก็สิได้พิสูจน์กันว่า สมคำล่ำคำลือบ่ สมคำที่เพิ่นย่องกันบ่ ว่าระบบเสียงแน่นอีหลีเออ เนาะพี่น้องแล้วก็ยังสิได้พ้อพระเอกใหม่ฮอตดีทวีศักดิ์ไดมอนด์ฤทธิไกร สิมาเสริมเติมทัพ ให้วงน่าดูขึ้นยิ่งๆขึ้นไปอีก สำหรับบอสโจยมนินทร์นี่ต้องถือว่าเป็นผู้นำ ผู้บริหารมือทอง เป็นคนรุ่นใหม่ ที่บริหารวงหมอลำ ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แทบสิบ่มีหมองติ จึงบ่เป็นที่แปลกใจเลยว่าเป็นหยังสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะได้รับความนิยม อย่างแพร่หลายมีคนมาว่าจ้าง กันอย่าง หนาหูหนาตามีแฟนคลับทั้งชาวไทยและกะชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศ ถึงกับขนาดว่าเมื่อปิดฤดูกาลทางบอโจยมนินทร์ ก็ได้รับหางว่ามาได้นำใจเป็นเช็คเงินสดถึงหนึ่งล้านบาทเนาะพี่น้องอืมก็เป็นที่ฮือฮากัน อ่าบอโจก็ได้ออกมาเปิดเผย ว่า สิ่งที่บ่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเฮาสิได้รางวัลแบบนี้ เคยเห็นแต่ผู้อื่นได้ พ่อเจ้าของมาได้ ก็รู้สึกว่าตื้นตันใจ อ่าสำหรับเอื้อยที่หางว่าเอื้อยฮักเอื้อยแพง ทางประเทศอ่าทางเดนมาร์กเพิ่นได้ส่งมาให้ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ติดตามกันต่อไปว่าเปิดฤดูกาลขึ้นมาวงใดพัฒนาไปฮอดหม่องใด อ่าหลายๆวงก็มีการเปลี่ยนฉากเปลี่ยนคอสตูม อ่าเปลี่ยนเครื่องเสียง อัปเกรดกันมา ปีนี้ถือว่าการแข่งขันของวงหมอลำค่อนข้างสิเข้มข้นเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเข้มข้นกันเลยทีเดียว ผู้ใดยังยำอยู่กับทีนี่ก็สิบ่ทันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับมื้อนี้แอดมินก็มีเรื่องเล่าที่มานำเสนอ แต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เปิดฤดูกาล ก็ไปให้กำลังใจกัน สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สำหรับมื้อนี้แอดมินก็สิขอกราบลาพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณครับ